เฉลิมพระชนมพรรษาราชินี คู่ภูมิราชาเกษมสันต์ พระเกียรติยศ เฟื่องฟูคู่ราชัน เป็นมิ่งขวัญทั่วล่าประชาไทย วันที่สามมิถุนายน มงคลการ น้อมดวงมารอภิวาท เบื้องบาทสมัย ขอพระองค์ทรงสำราญ พระหฤทัย ปวงเทพไทยโดนพรประสงค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้าในสนั่นอังอุบลกุล ประธานกรรมการ หอการค้าไทย และสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย พร้อมด้วยคณะกรรมการหอการค้าไทย สภาหอการค้าแห่งประเทศไทย และมหาวิทยาลัย หอการค้าไทย